ขณะนี้อยู่รีสอร์ท ดี เอ็น เอ นะครับ อ่า ตำบลหมูสีนะครับ อำเภอปากช่องเขาใหญ่ ครับ
แปรงสีฟันอยู่ไหนอ่ะ ทำไม
อยู่ที่รีสอร์ท ดี เอ็น เอ นะครับ หมูสีนะครับ เขาใหญ่นะครับ อันนี้ก็เขาล้อมรอบ รีสอร์ทเลยนะครับ เขาล้อมรอบอากาศดีมากครับ นี่เราอยู่ที่รีสอร์ท ดี เอ็น เอ นะครับ อยู่ที่อำเภอหมูสีปากช่องนะครับ อยู่เขาใหญ่นะครับ อยู่ ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ อากาศดีมากครับ